ตำรวจนครบาลพหลโยธินเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแพทย์เจ้าของคลินิก เอส พี หลังทนายความขอเลื่อนการสอบปากคำคดีหญิงชาวอังกฤษเสียชีวิตจากการทำศัลยกรรม ทนายความของนายแพทย์สมภพแสนสิริเจ้าของ เอส พี คลินิกเวชกรรมประสานพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินขอเลื่อนการนำตัวนายแพทย์สมภพแสนสิริเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันนี้หลังจากพนักงานสอบสวนเรียกนายแพทย์สมภพมาสอบปากคำในคดีที่นางสาวจอยโนอาวิลเลียมสัญชาติอังกฤษเสียชีวิตจากการทำศัลยกรรมที่คลินิกของนายแพทย์สมภพและเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาเป็นผู้ดำเนินการในสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานายแพทย์สมภพในความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยทนายความของนายสมภพได้ให้เหตุผลว่าติดภารกิจในคดีสำคัญจึงไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนได้ขณะที่พนักงานสอบสวนกลับได้ประสานกับทนายความของนายแพทย์สมภพเพื่อยืนยันวันและเวลาที่จะเข้าให้ปากคำอีกครั้งภายใน สองถึงสาม วันนี้